สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ สามหกแปด Studio นะครับ ความรู้การเงินการลงทุนที่เราเอามาแชร์ให้กับทุกคนนะครับ วันนี้จะชวนทุกคนคุยในเรื่องของหุ้น หรือหลักทรัพย์แบบไหนที่ผมไม่อยากจะเข้าไปลงทุนเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะ ลงทุนไปก็น่าจะเอ่อเจ็บตัวหรือว่ามีความเสี่ยงในการขาดทุนสูงนะครับ ก็เดี๋ยวผมสรุปจากประสบการณ์ของผมมาเป็นข้อๆแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นจะเข้าเนื้อหาเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด subscribe นะครับ คอมเมนต์กันอะไรก็ได้ครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สำหรับ หุ้นประเภทแรกที่ผมจะไม่นิยมเข้าไปลงทุนเลยเนี่ย มันก็คือตัวหุ้นที่เป็นหุ้นขาลงนะครับ ก็กลับมาทบทวนกันอีกทีนะครับ ว่าหุ้นขาลงเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหน ลองมาดูในชาร์ตละกัน เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างหุ้นในเซ็ตร้อยนะครับ สักตัวหนึ่งที่เป็นหุ้นขาลงนะครับ สังเกตได้ชัดๆก็น่าจะเป็นอ่าโอเคหุ้น เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ นี่คือเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับ เรื่องของผลิตยางนะครับ ยางพารา ครับ หุ้นที่เป็นขาลงเนี่ยมันจะมีลักษณะของการ ทำ ไฮที่ต่ำลงนะครับ จุดสูงสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขยายกราฟให้ดูนิดนึงนะครับ ในฝั่งตรงนี้เนี่ย ที่ลูกศรชี้นะครับ มันจะเป็นขาขึ้นถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีการราคาเนี่ยมันมีการยก ไฮยกโลขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะครับ ส่วนหุ้นขาลงก็จะเป็นทางตรงกันข้าม ตรงนี้คือหุ้นขาลงนะครับ มันทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงไปเรื่อยๆ ต่ำไปเรื่อยๆ นะครับ ตามทฤษฎีของดาวเนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่สิ้นสุด ยังไม่สิ้นสุดขาลงเลยนะครับ ก็อันแรกคือหุ้นขาลงเราไม่อยากจะเข้าไปยุ่งด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราควรจะเข้าไป มันก็คือควรจะเป็นหุ้นขาขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่า หุ้นขาขึ้นประเภทไหนที่ ประเภทนี้เนี่ยมันเป็นประเภทที่เราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเช่นเดียวกัน มันก็คือหุ้นขาขึ้นที่เราจะต้องไปไล่ราคา ผมขอยกตัวอย่างหุ้นตัว เอสโซ ตัวนี้แล้วกันนะครับ หุ้น เอสโซ เนี่ยมันก็ ถ้าเราพิจารณาจาก ภาพตรงนี้เนี่ยเรายังเห็นว่ามันคือหุ้นขาขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่ามีการทำราคาที่ยกขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวผมขอรีเพย์กราฟกลับไปนะครับ ประมาณตรงนี้ บางทีนักลงทุนมือใหม่เนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เวลาเห็นหุ้นมันขึ้นไปเนี่ย มันจะมีเกิดอาการที่กลัวกลัวตกรถ นะครับ เห็นเพื่อนๆโพสต์กำไรกับหุ้นตัวนี้เยอะๆ เราก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมเราก็รู้สึกคันไม้คันมือแล้วตลาดหุ้นนี่มันมันเป็นอะไรที่แปลกอย่างหนึ่งคือมันจะยั่วยวนคุณเนี่ยให้คุณเนี่ยเข้าไปซื้อ ตอนที่มันมี ราคาที่มันขึ้นมาสวยๆแบบนี้ ถ้าหุ้นตัวนี้เนี่ย เอสโซ เราเห็นราคาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนเนี่ยในเน็ตทุกคนใน โซเชียลเนี่ยเขาได้กำไรมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แต่ว่าเราคิดว่าเฮ้ยมันต้องไปอีกแล้วบวกกับ นักวิเคราะห์บอกว่าราคามันจะพุ่งขึ้นมาอีกสมมุติว่ามันจะขึ้นไปอีกสิบ สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาวะ สิบสองบาทตรงนี้เราก็ยังมีอัพไซด์อีกสามบาทใช่ไหมเราก็ซื้อตรงนี้เข้าไปเลยพอซื้อเข้าไปแล้วเป็นยังไงลองมาดูต่อนะครับ ราคาจากตรงนี้เนี่ย จุดตรงนี้เห็นไหมครับมันร่วงลงมานะครับ อ่าก็ร่วงลงมาต่อเนื่องเลยเห็นไหมครับ อ่า ถามใจคุณเองนะครับว่าถ้าเราซื้อในจุดประมาณตรงนี้เนี่ยแล้วณวันนี้เนี่ยราคามันร่วงไปถึงเอาแค่จุดตรงนี้ก็พอนะครับ คุณทนได้หรือเปล่านะครับ สมมติเราซื้อในจุดตรงนี้ ลงมาถึงตรงนี้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บางคนบอก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นิดเดียวอ้าวแต่บางคน เขาไม่สามารถที่จะทนตรงนี้ได้ถูกไหมฮะ ทางที่ดีเนี่ยไอ้หุ้นขาขึ้นเนี่ย เราไม่ไม่ควรจะไปไล่ราคานะครับสิ่งที่เราควรจะทำกับการซื้อหุ้นขาขึ้นก็คือรอให้มันพักตัวแล้วก็ย่อลงมาก่อนอาจจะย่อลงมาตามแนวรับนะครับอย่างเช่นพวกเส้น อี เอ็ม เอ ต่างๆอย่างตรงนี้เนี่ยเราก็ลงมาเส้น อี เอ็ม เอ แล้วบวกกับการ ซื้อแบบเฉลี่ยต้นทุนนะครับหรือว่าการทำ money management เนี่ย แพ้ยากนะครับ ถ้าสมมติเราซื้อในแนวตรงนี้นะครับตรงนี้ กราฟวิ่งต่อลองดูนะครับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยว replay กราฟไปเลยแล้วกันนะครับ นะครับกราฟมันก็วิ่งขึ้นราคามันก็วิ่งพุ่งขึ้นไปเลยใช่ไหมฮะ ลองดูนะครับว่า ถ้าเราซื้อตรงนี้นะครับแล้วมันย่อลงมาตรงนี้ กับเราซื้อแถวๆนี้บริเวณตรงนี้เนี่ยแล้วราคามันขึ้นไปอ่ะอันไหนมันจะดีกว่ากันใช่ไหมครับอัน ก็คือเป็นเหตุขึ้นว่าหุ้นขาขึ้นเราไม่ควรไล่ราคานะครับ อันต่อมาหุ้นที่ขาดสภาพคล่อง หุ้นที่ขาดสภาพคล่องเป็นยังไงก็คือในวันทั้งวันเนี่ยมีการซื้อขายอยู่กันแค่ไม่กี่ไม่กี่หุ้น นะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างหุ้นที่ ขาดสภาพคล่องนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับหุ้นสภาพคล่องน้อยนะครับอย่างเช่นตัวสุธาตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันเคยเล่นกันเยอะมากนะครับ bid offer เนี่ยช่องหนึ่งเป็นล้าน นะครับเป็นล้านหุ้นแต่มาวันนี้เนี่ยมันเหลือแค่หลักหมื่นนะครับหลักพันนั่นเอง volume ที่เทรดกันในแต่ละวันก็ประมาณ เจ็ดแสน หุ้นนั่นเองนะครับถ้าสมมุติว่าเราซื้อในราคา ต้นทุนของเราอะไรสักอย่างหนึ่งเราซื้อมากกว่า bid และ offer สมมติซื้อสักแสนหุ้นเงี้ย นะครับหรือว่า สองแสน หุ้นหรือมากกว่านั้นเนี่ย เวลาเราจะซื้อจะขายเนี่ยมันค่อนข้างยากไอ้ซื้อไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าเวลาขายเนี่ยถ้าสมมุติว่าราคามันลงมาเรื่อยๆจนถึงเลยจุด จุด trailing stop หรือว่าจุด cut loss เนี่ยเราไม่สามารถที่จะโยนนะครับโยน position ทั้งหมดได้ภายในไม้เดียวอะเวลาโยนไปปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติคุณมีอยู่ สองแสน หุ้นใช่ไหมฮะเวลาคุณจะโยนเนี่ยคุณอาจจะต้องโยนขาดทุนไปประมาณ สามถึงสี่ ช่องเลย ตัวสุดท้ายนี่มันยังไม่ ยังยังยังมี bid offer ให้เราเห็นอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมา เอส แอนด์ เจ เนี่ย สมมติเราเก็บมาสักหมื่นหุ้นเนี่ยคุณจะขายยังไงครับหมื่นหุ้นมันไม่มีทางขายได้เลยเห็นไหมครับจะโยนซ้ายโยนขวามันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทั้งวันเนี่ย วิ่งกันอยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย หุ้น นั่นเองบางทีคนบางคนก็เห็นว่าเออเนี่ยราคามันวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยบวกกันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองดู ตัวเห็นไหมฮะ ดู historical data เนี่ยก็เห็นว่าในอดีตเนี่ยมันบวกกันทีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาลืมดูนะครับว่า ถ้า ต้องซื้อขายเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะซื้อขายได้ภายในไม้เดียวนะครับเวลาคุณติดหุ้นเนี่ยคุณจะออกไม่ได้ อันต่อมาคือหุ้นที่มีข่าวดีเต็มไปหมดเลยนะครับ ปกติเนี่ย เวลาผมเป็นเจ้ามือหรือเป็นรายใหญ่เวลาจะทำทำราคาหุ้นสักตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ย ผมก็พยายามที่จะ เก็บเก็บของเงียบๆใช่ไหมฮะเราก็กว้านซื้อเก็บของทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในมือของเรานะครับแล้วเงียบที่สุดแล้วก็ไม่บอกใครถูกไหมฮะแต่พอเวลาเราจะขายเนี่ยเราโดยปกติเนี่ยทางคนทำราคาเนี่ยเขาก็จะพยายามสร้างข่าวดีขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวดีของบริษัทไป ได้กำไรพิเศษได้การขยายกิจการมีการเปลี่ยนผู้บริหารหรือมี story ต่างๆมามา support ตรงนี้นะครับร่วมมือกับทางสำนักข่าวต่างๆให้ข่าวอะไรพวกนี้ จนทำให้ พวกแมงเม่าน่ะก็คือนักลงทุน หลายๆคนนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเขาเห็นข่าวปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเก็งกำไรกันละใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่คนทำราคาเนี่ย เขาสามารถที่จะออกของได้เนื่องจากว่าเวลามีข่าวดีเนี่ยคนก็จะพยายามแย่งกันซื้อราคามันก็จะวิ่งไล่ขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ จังหวะที่ไล่ขึ้นมาเนี่ย volume มันก็จะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เพราะว่าทุกคนในตลาดเนี่ยเห็นว่ามันมีข่าวดี volume มันก็เยอะคนที่เป็นคนทำราคาอย่างสมมุติว่าผมเป็นเจ้ามือเนี่ยผมมีหุ้นอยู่ในมือผมก็สามารถปล่อยออกมาได้ทั้งหมดได้ง่ายใช่ไหมครับพอเวลาปล่อยเนี่ยเขาปล่อยค่อยๆลินค่อยๆลินปล่อยซื้อบ้างขายบ้างซื้อบ้างขายบ้างจังหวะ การทำราคาของรายใหญ่มันก็มีมี เป็นศิลปะพอสมควรนะครับคนรายย่อยที่ถ้าไม่ ไม่เจนจัดกับสนามเนี่ยเขาก็จะไม่ทราบหรอกครับว่าเขาทำราคากันยังไงอะไรเงี้ยก็ อาจจะรู้ตัวก็คือไล่ราคาขึ้นไปแล้วนะครับแล้วพอรายใหญ่เนี่ยเจอไม้สุดท้ายที่เขาจะปล่อยเนี่ยเขาก็ปล่อยพรวดขึ้นมาเท่านี้แหละราคาเนี่ยมันวิ่งลงเป็นแท่งยาวแปดเมตรเลยใช่ไหมฮะ อันนี้คือหุ้นที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ หุ้นที่มีข่าวดีเต็มไปหมดเลย เพราะว่าตลาดรับรู้ข่าวดีไปทั้งหมดครับ หุ้นประเภทต่อไปที่ผมก็ไม่อยากจะยุ่งเลยก็คือหุ้นที่มีการพูดถึงจำนวนมากๆนะครับ พูดกันในทั้งเพจ Facebook ใน YouTube ในไลน์กลุ่มไลน์หุ้นต่างๆนะครับ พอเราพูดกันเยอะๆแล้วปุ๊บเนี่ยหุ้นมันไม่ขึ้นหรอกครับ ถึงมันจะขึ้นเนี่ยก็คือจะเป็นการขึ้นที่ทำให้คนที่มีต้นทุนด้านล่างเนี่ยเขาทยอยปล่อยขายแล้วถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเก็บหุ้นเนี่ยเราควรจะต้องเก็บในจังหวะที่มันหุ้นมันยังไม่มีใครสนใจมันยังเงียบอยู่ ลองยกตัวอย่างดูนะครับ บางทีเราอาจจะดู หุ้นสักตัวหนึ่งก็ได้ตัวตัวฮาน่านะครับ เห็นไหมครับว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นขาลงมายาวนานมาก นะครับ ผมขออนุญาตลบเส้นที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับ หุ้นเป็นขาลงมายาวนานมากมากจนกระทั่งคนทุกคนเนี่ยปล่อย ปล่อยหุ้นตัวนี้ทิ้งไปแล้วผมคิดว่าคนเมินแล้วล่ะถ้าพูดถึงฮาน่าเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนทุกคนก็ร้องยี้เลยใช่ไหมครับแต่ว่า ลองมาดูนะครับณจุดตรงนี้เนี่ย หุ้นมันไม่ทำโลใหม่ละเห็นไหมฮะมันดื้อ มันไม่ทำจุดต่ำสุดละมันพยายามที่จะกลับตัว แล้วประกอบกับว่ามันมีเรื่องของตัว bullish divergence ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ bullish divergence ราคาลงแต่ indicator ไม่ลงใช่ไหมครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับตัวพอกลับตัวมาปุ๊บเนี่ย พอมันเบรกแนวต้านสำคัญตรงนี้ปุ๊บมาปุ๊บเนี่ย สองสามวันนี้มันวิ่งวิ่งกระฉูดเป็นม้าเลยนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีข่าวดีๆเข้ามา support story ที่มันขึ้นมาพอทุกคน เอ่อเห็นว่า มีข่าวดีแล้วทุกๆคนเนี่ยพูดถึงกันเป็นจำนวนมากแล้ว ทุกคนก็จะมามารุมมาตุ้มนะครับมารุมมาตุ้มในการซื้อพอซื้อปุ๊บเนี่ยคนที่มีต้นทุนอยู่บริเวณล่างๆเนี้ยเขาก็จะขายทิ้ง สมมุติว่ามีต้นทุนอยู่เฉลี่ยประมาณตรงนี้เนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยเขากำไรประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับ โอ้โหมันเยอะมากเลยภายในเวลาประมาณสักสองอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไปไล่ไปไล่ราคามันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ถ้าหุ้นมีคนคุยกันเยอะๆรู้จักกันเยอะๆพูดถึงกันเยอะๆก็อย่าไปเล่นเลยครับหลีกเลี่ยง ถ้าอยากจะเล่นจริงๆก็รอมันจังหวะมันย่อก่อนนะครับที่ผมพูดไปในต้นคลิปเนี่ยเห็นไหมฮะ เราไม่ไม่จำเป็นต้องไล่ราคาเรารอให้มันย่อก่อน ย่อลงมาจนถึงแนวรับราคาที่พอใจอาจจะ เพิ่มเป็นตัว อี เอ็ม เอ ก็ได้นะครับตอนนี้มัน Super Bullish เนี่ยมันอาจจะลงมา อี เอ็ม เอ เส้นสีสีส้มตรงนี้แล้วเราค่อยซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ลงอ่ะยังไงล่ะไม่ลงก็ช่างมันเถอะครับจำเอาไว้เลยว่า ถ้าเราไม่ได้ซื้อเราก็ไม่เสียตังค์ใช่ไหมครับ เออแม้ว่าเราจะไม่ได้ตังค์แต่เราก็ไม่เจ็บตัวแต่ถ้าเราซื้อตรงนี้แล้วมันราคามันร่วงร่วงลงมาปุ๊บเนี่ยเราเจ็บตัวแล้วเราก็เสียตังค์ mindset ก็เสียนะครับเสียกำลังใจเสียหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็น หุ้น ประมาณ ห้าประเภทนะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นหุ้นที่ผมพยายามที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันนะครับก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ